มีการอัปเดตงานเรื่อยๆ แล้วก็ดูมีความน่าเชื่อถือ คนงานเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพ ให้คำตอบเราได้ดีนะคะ เปิดใจให้บริษัทสตรองแลนด์ดูนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยนุชสุสาครนะคะ อาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ บ้านหลังนี้นะคะที่สร้างอยู่ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิค่ะ เดิมทีบ้านหลังนี้มันเป็นพื้นที่ปล่อยว่างมานาน อยากจะสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ไว้ได้อยู่อาศัยนะคะ ก็เลยลองศึกษา แล้วก็พอดีมีบ้านที่บริษัทสตรองแลนด์เนี่ยมาสร้างเป็นตัวอย่างไว้ ก็เลยลองเข้าไปดูหน้างาน แล้วมีความประทับใจ ก็เลยรู้จักกับทางบริษัท พอเข้าไปดูตัวอย่างบ้านนะคะ ที่ทางบริษัทสร้างไว้เนี่ยก็เลยเห็นช่างแล้วก็วิศวกรเข้ามาคุมงานหรือว่าดูงานเนี่ยดูเป็นกันเอง แล้วก็เราลองสอบถามรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้คำตอบเราได้ดีนะคะ แล้วก็คนงานเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพเลยสนใจแล้วก็ตกลงที่จะสร้างบ้านกับบริษัทนะคะ แว็บแรกเลยเนี่ยเราเห็นเว็บไซต์แล้วก็เพจเนี่ยมีการอัปเดตงานเรื่อยๆ แล้วก็ดูมีความน่าเชื่อถือ ทีนี้ก็เข้าไปคุยกับคุณออฟนะคะ ที่เป็นตัวแทนของบริษัทเนี่ยดูแล้วมีความเป็นครอบครัวมากกว่าที่จะเป็นบริษัทนะคะ ด้วยตัวของน้ำเองเนี่ยอยู่ที่ต่างจังหวัดไม่มีเวลาที่จะเข้ามาดูงานโดยตรงนะคะ เราก็จะสื่อสารผ่านทางไลน์กลุ่มนะคะ สามารถโทรต่อช่างหรือว่าพนักงานขายหรือว่าส่วนอื่นๆเนี่ยได้โดยตรงเลยนะคะสะดวกสบายมากตรงนี้นะคะ ที่พึงพอใจมากๆ สำหรับนะคะใครที่สนใจอยากจะสร้างบ้านอยู่เนี่ยสตรองแลนด์เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะคะ ใครที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็อยากจะเสนอความคิดอะไรเองได้เนี่ยก็ลองเข้ามาคุยกับทางบริษัทเขาดูนะคะ เปิดใจให้บริษัทสตรองแลนด์ดูนะคะ สร้างบ้านกับสตรองแลนด์สุดแสนสบายใจจ้า